นอกจากนี้ก็ยังมีแหมนะทางด้านมทบ32นะครับเปิ้ลก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับซึ่งเปิ้นจัดที่ลานพื้นแข็งวัดป่ารวกตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับโดยมีทางด้านพลตรีวิชาญศรีภัทรางกูลนะครับ เป็นผู้บัญชาการมทบ32ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมทบ32นะครับท่านเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2568 นะครับที่นี่ก็จะมีจิตอาสา 904 มีกำลังพลจิตอาสามทบ32 อาสาสมัครพัฒนาและบรรเทาสาธารณภัยเขตลำปางหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดลำปางจิตอาสาเทศบาลนครลำปางแล้วก็พี่น้องประชาชนจิตอาสาจากชุมชนรอบค่ายสุรศักดิ์มนตรีเป็น300คนนะ
โอ
มาร่วมกิ้จกรรมอย่างที่เราได้หันนี่นะ
นักขนาดเลยเจ้า อย่างภายในงานเนี่ยเจ้าจิตอาสาตึงมดเนี่ยเปิ้นก็ได้ร่วมแหงร่วมใจพัฒนาและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบวัดป่ารวกเพื่อมีความสวยงามขึ้นเจ้าถือว่าเป็นการรวมพลังความสามัคคีของกู้ภาคส่วนแสดงออกถึงความจงรักภักดีและก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตัวเจ้า
ครับ โอ้เปิ้นขึ้นเจดีย์ฮั่นเปิ้นสุมาเรียบร้อยแล้วเนอะนะครับเนาะขึ้นไปพัฒนาปัดเพี้ยวเก็บกวาดนะครับ
เจ้า อืม
ฮือวัดฮือวาของเฮานี่ได้หมดจดสดใสนะครับเพื่อใครไปใครมาก็จะได้มาสักการะได้นะครับ
เจ้าเป็นกำลังใจเฮ้อ เจ้าแม่นละ
นี่เป็น